ผมเองบางสกันก็อยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้อง อยู่บุรีรัมย์งานแข่งว่าวเนาะ งานแข่งว่าวของบุรีรัมย์อยู่ห้วยราชครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาเบิ่งว่าวนี่เพิ่นซื้อว่าวมาเพิ่นสิปล่อยครับพี่น้องนี่ สิขึ้นบ่เอาแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าลมแรงแฮงพี่น้องลมแรงอีหลี โอ้เป็นงานว่าวที่ทำให้เด็กเล่น <laughs> งานว่าวเอ้ยขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ลมแฮงอีหลีครับ ลมแรงเด็กเล่นว่าวก็เยอะแยะเลยครับพี่น้อง เด็กเล่นว่าวเยอะแยะเลย เป็นงานแข่งว่าว เป็นประเพณีของ ห้วยราชครับพี่น้องอยู่ที่บุรีรัมย์ มื้อนี้ผมเองบ่าวจิงก้านกับดันโดนโอ้ว่าวขึ้นแซวเลยพี่น้อง ดันโดนมาเอ็ดคลิปโดยตรงครับพี่น้อง เขามาแล้วก็ซอยติดตามหรือให้กำลังใจบ่าวสิงก้านได้เด้อพี่น้อง ดันโดนมาเอ็ดคลิปว่าวโดยตรงมื้อนี้เนาะเป็น ที่สิบสองของสิบสี่ของบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะยี่สิบสองของสิบสี่หลังจากฤดูกาล เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยเฮาต้องมีการเล่นว่าวเนาะ ครับพี่น้องเลยตอนนี้ปล่อยว่าวขึ้นท้องฟ้าก็รู้สึกว่าหลายดวง เอ่อหลายหลังอยู่ครับพี่น้องหลังน้อยหลังใหญ่เนาะขึ้นแซวคึกเลยครับพี่น้องถือว่า มื้อนี้เนาะลมแรงมาก บ่คือปีที่แล้วครับพี่น้องปีที่แล้วบ่ค่อยมีลมเนาะปีนี้ลมหลายลมแรงนำขึ้นทุกหลังครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็รอเบิ่งจักหน่อยเนาะ เพิ่นว่ามีการแข่งขัน ว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันฮอดเวลาแข่งเนาะ กำลังลงทะเบียนอยู่เราก็รอเบิ่งในกันเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เลยให้เบิ่งว่าวน้อยไปก่อนก็บ่น้อยแท้เด้อพี่น้อง ว่าวขนาดกลางๆเพราะว่าเพิ่นซื้อไปราคาสามร้อย สี่ร้อย ผู้ที่มาชมว่าวเนาะ ผู้ที่มางานว่าวเพิ่นก็ซื้อซื้อแล้วก็ปล่อยให้ลูกหลานปล่อยเบิ่งแต่ละครับพี่น้องเป็นงานที่สนุกสนานมาก ในงานการแข่งในงานจัดงานแข่งว่าวเนาะลูกหลานเฮาก็ได้มาเล่นว่าว มาซื้อว่าวปล่อยครับพี่น้องปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าดีหลายเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ฤดูกาลการเล่นว่าวเนาะหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อย เนาะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เฮาก็มาแล่นว่าวเล่นว่าว ตามประเพณีแบบฮีตสิบสองคองสิบสี่เนาะอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้อง เป็นของดีของเมืองไทยเฮาก็ว่าได้ครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้เด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ไว้เพราะว่ามันเป็นของดีของเมืองไทยเฮาเพื่อคนอันนี้พี่น้องต่างชาติเพิ่นรู้จักเบิ่งคลิปเพิ่นก็จะได้มาเที่ยวมาหยังซี้นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเป็นแนวทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปในโตก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ
ตอนนี้เห็นเด็กๆน้องๆหนูๆของเรากำลังทดสอบว่าว
งานใหญ่เติบ เพื่อต่างประเทศเพิ่นสิได้รู้จักว่าเฮามีงานว่าวเพิ่นก็ได้มาเที่ยว
ที่ผู้ปกครองซื้อให้ ดูให้มันเป็นโรงเรียนเลย
เงินก็จะได้เข้าเมืองไทยเฮาครับพี่น้องก็ซอยกดไลค์กดแชร์
ถ้าเวลาแข่งจริงๆแล้วก็ต้องขอความกรุณานะคะ
ซอยกันพี่น้อง เพื่ออนุรักษ์เพื่อให้คนอื่นรู้จักเนาะ
ผู้ปกครองที่พาลูกหลานมา
มื้อนี้ผมเองบ่าวสำคัญก็ดันโดนมาขี่รถมาตั้ง
เล่นว่าวบริเวณหน้าเวที
สองชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องเนาะออกตั้งแต่เจ็ดโมงเศษๆฮอดนี่ก็สามโมงกว่าเนาะ
ถ้ามีการแข่งขันนะคะอย่าให้เข้ามาบริเวณ
ถือว่าแล่นรถไกลเติบเพื่อตั้งใจสิมาเฮ็ดคลิปประชาสัมพันธ์หรือนี่เป็นแนวทาง
สนามเด็ดขาดเลยเพราะว่า โดยเฉพาะ ว่าวนี่ตัวใหญ่ๆนั่นเลยนะคะต้องระวัง
อนุรักษ์ฮีต ฮีตสิบสองคองสิบสี่บ้านเฮาไว้ครับพี่น้อง
ด้วย
หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยเฮาก็มีการปล่อยว่าวเนาะสมัยแต่ก่อนปล่อยว่าว นอนทุบข้าวอยู่นาเฮาเพิ่นว่าเนาะนอนทุบข้าวอยู่นา
มาก็ต้อง
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเลยอยากอนุรักษ์ไว้จัดงานประเพณีการแข่งว่าวผู้ใดเฮ็ดขึ้นดีธนูเสียงดังสิพี่น้องเพิ่นก็สิได้คะแนนเนาะ
ขอความร่วมมือเพื่อที่ เพราะว่าเราจะต้องใช้พื้นที่สนามที่กว้างและโล่ง
เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวซึ่งกันเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ผมเองบ่าวซึ่งกันก็ขอบคุณ
ถ้ามีรถที่มาวิ่ง
ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชม
ไปยืนอยู่ใกล้ๆขอบสนามก็อันตราย
ของบ่าวซึ่งกันเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวซึ่งกันก็มางานว่าวอยู่บุรีรัมย์อยู่ห้วยราชครับพี่น้องเนาะ
ในการที่
ผมเองก็มักเล่นว่าวคือกันก็เลยต้องมาครับพี่น้องผมเองบ่าวซึ่งกันก็
ถูกหัวเราได้
คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ครับพี่น้อง
อันตรายนะคะเพราะว่า
ผมเองเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวซึ่งกันคือเก่าคือเดิม
ว่าวตัวว่าวเขา ไม้
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ครับผม
แหลม เสีย
ขอบคุณครับผม